Toyota Hilux Revo ปี 2021 ยังน่าสนใจอยู่หรือไม่ สวัสดีครับน้าทรายครับ วันนี้ก็ขอมาคุยประเด็นเรื่องของเจ้าHilux Revo หน่อยเนาะ เนื่องจากว่า 2-3 วันก่อนเนี่ยมียอดขายกระบะปี 2020 Toyota Hilux Revo เนี่ยทำยอดขายไปถึง 129,000 กว่าคัน ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ เราไปดูตัวเลขของเขาในแต่ละเดือนเนี่ย ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยสูงมาเรื่อยเลยจนถึงช่วงล็อกดาวน์นะครับ ตัวเลขก็จะลดต่ำลงมา แล้วก็ต่ำลงไปเรื่อยๆ จนถึงกลางปี ก็ตรงนี้เข้าใจได้เพราะว่ามีการ ประกาศ ตัว minor change ออกมานะครับ ลูกค้าก็อาจจะรอดูตัวใหม่ก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เมื่อเขาเปิดตัว minor change ออกมาปุ๊บ ยอดขายก็สูงขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึงปลายปี แต่ว่าก็ยังแพ้เจ้า All New Isuzu D-Max ปี 2020 อยู่ดี รายนั้นก็โหดไม่แพ้กัน เพราะแต่ก็เข้าใจได้อีกเช่นกัน เพราะว่าตัวเนี้ย เจ้า All New Isuzu D-Max เนี่ยเพิ่งเปิดตัวมาปีแรกเนาะเสริมทัพตัว X Series ออกมาแล้วก็ ตัวที่เป็นตัวเตี้ยเกียร์ออโต้เนาะโอ้โหได้รับความนิยมมากเลยเกียร์ออโต้เนี่ย ก็ก่อนหน้านี้เวลาเราจะซื้อรถกระบะเนี่ยส่วนมากเวลาไปถามเนี่ยก็จะบอกว่าเกียร์ธรรมดาเกียร์ธรรมดาแต่ในปัจจุบันอ่ะผมว่าเทรนด์เกียร์ออโต้เนี่ย มันมาแล้วล่ะแล้วก็ได้รับความไว้วางใจจากผู้บริโภคมากขึ้นอ่ะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเรื่องของความทนความถึกอะไรเงี้ยแน่นอนมาสู้เกียร์ ธรรมดาไม่ได้อยู่แล้วแต่เดี๋ยวนี้ขนาดรถแข่งอ่ะเห็นไหมของ น้องพีทีมสุพรรณอ่ะ ยังใช้รถแข่งที่เป็นเกียร์ออโต้เลยเนาะเพราะฉะนั้นผมว่ามันก็ โอเคแหละตอบโจทย์อ่ะความสะดวกสบายแล้วก็ความทนถึกอะไรเงี้ย ก็เป็นที่มาว่าทำไมยอดมันถึงสูงไปถึง 160,000 คัน โอเคเราจบเรื่องของตัวเลขยอดขายรถกระบะปี 2020 ไว้ตรงนี้ก่อนเนาะเข้าเรื่องของเราดีกว่าก็คือเจ้าRevo นะครับ อ่ะกลับมาที่ Revo ของเราดีกว่าก่อนอื่นเลยนะครับขอขอบคุณน้องเซนกับครูเต้ยด้วยนะครับจาก Toyota อินเตอร์ยนต์ชลบุรีนะครับที่ได้ให้ผมเนี่ยมีโอกาสไปทดสอบเจ้า Revo แล้วก็Fortuner Legender นะครับ ต้องบอกงี้ว่าส่วนตัวผมไม่ได้เป็นสื่อหรือเป็นใครนะครับที่แบบว่า จะได้ยืมรถมาทดสอบไกลๆอะไรอย่างเงี้ยครับปกติแล้วเราก็เป็นเหมือนคนทั่วไปคือไปที่ศูนย์บริการแล้วก็ขอเขาทดสอบรถเนาะเขาก็ให้ขับวนๆอยู่หน้าศูนย์นั่นแหละใกล้ๆแล้วก็เข้าศูนย์ไป แต่ว่ารอบนี้ครับผมได้ทดสอบรถทั้งสองรุ่นเนี่ยในระยะทางที่ไกลกว่าปกติทั่วไปก็คือ ออกไปที่เส้นทางมอเตอร์เวย์แล้วก็วกกลับมาที่ศูนย์อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งการทดสอบระยะไกลเนี่ยครับมันช่วยให้สามารถเราจับความรู้สึกต่างๆของรถได้มากขึ้นกว่าการทดสอบใกล้ๆอยู่แล้วเนาะอันนี้ก็ขอขอบคุณมาในหน้าที่นี้ด้วยนะครับ หากใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ Toyota อินเตอร์ยนต์ชลบุรีไว้ให้แล้วกันมีอะไรก็โทรไปสอบถามได้เลยนะครับ มาเรื่องของการทดสอบรถนะครับคือตอนแรกเนี่ยครูเต้ยแนะนำผมว่าให้ลองขับเจ้าLegender ก่อนเนาะมันเป็นเครื่อง 2.4 แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปทดสอบตัวที่เป็น Revo 2.8 นะครับเพราะว่าจะได้จับอาการของเครื่องยนต์ อัตราเร่งอะไรพวกนี้ได้ ซึ่งผมก็โอเค คือ ได้เห็นเจ้าFortuner Legender เนาะ คือภายนอกเนี่ยเราชอบอยู่แล้วเพราะว่าปกติผมขับอยู่บนถนนแล้วเห็นมันเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าตัวนี้ออกแบบดี เมื่อได้ขึ้นไปสัมผัสภายในก็โอเคครับ เรียบหรูดูดีตาม สไตล์ของเขาแล้วก็ไม่แพ้คู่แข่งนะ ในกลุ่มเดียวกันเนี่ยถือว่าทำได้ดีเนาะ แต่สิ่งที่ประทับใจเนี่ยก็คือเมื่อขับออกมาเนี่ยคืออันนี้มันเป็นเครื่อง 2.4 ใช่ไหมความรู้สึกว่าคันเร่งเนี่ยเขาทำได้ดี ดีกว่าตัวที่ผมเทียบด้วยก็คือ 1.9 ของผมเองเพราะว่าเครื่องพิกัดอ่ะมันจะต้องเป็นคู่แข่งกันไง ออกมาปุ๊บก็เหยียบไปแล้วก็ ออกตัวได้ทันทีเรียกว่าทันใจ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ขึ้นทางด่วนไปขึ้นทางด่วนมอเตอร์เวย์ไปแล้วก็ทดสอบเรื่องของอัตราเร่ง ถึงจะจับได้ว่าถึงตีนต้นจะดีแต่พอช่วงกลางๆเนี่ย ทำได้พอๆ 1.9 ผมมีความรู้สึกว่าประมาณนั้นนะมันไม่ได้หนีกันมากสักเท่าไหร่ แต่แน่นอนมันจะเทียบกับตัว 3.0 ไม่ได้อยู่แล้ว สิ่งที่ประทับใจเลยก็คือเรื่องของการเก็บเสียงครับ คิดว่าเอ๊ะตัวนี้ทำได้ค่อนข้างดีนะ เหยียบไปแป๊บเดียว130 140เสียงลมมายังค่อนข้างน้อยกว่ารถผมอะ ผมไม่สามารถเทียบกับรุ่นอื่นได้นะแล้วก็ไม่สามารถเทียบกับ Mu X ได้เพราะว่า Mu X อะได้ทดสอบในเส้นทางออฟโรดเท่านั้น อีกเรื่องนึงเลยที่ประทับใจ ก็คือเรื่องของช่วงล่าง คือความคาดหวังของผมอะมันเป็นรถPPV กระบะดัดแปลงใช่ป่ะมันไม่น่าจะดีขนาดเนี้ยพอเราคาดหวังน้อยอะแล้วมันกลับทำได้ดีกว่ามันก็เลยประทับใจไงแต่จุดที่ประทับใจเนี่ยแหละครับมันเป็นปัญหา มาถึงปัญหาแล้วกันนะครับ จริงๆผมไม่รู้ว่ามันเรียกปัญหาหรือเปล่านะเพราะว่า มันอาจจะเป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบก็ได้เนาะเนื่องจากว่าพอขับเจ้า Legender เนี่ยมัน คือผมพูดงี้ว่าผมลงจากรถตัวเองใช่ไหมไปขึ้น Legender แล้ว Legender ทำได้ประทับใจคือมันความรู้สึกมันก็คือดีกว่ารถกระบะอยู่แล้วอ่ะ แล้วทีนี้พอกลับไปขับตัว Revo ปุ๊บโอ้โหเสียงเครื่องดังเข้ามาในห้องโดยสารชัดเจนกว่าตัวLegender อันนั้นเป็น 2.4 กับ 2.8 เนาะ แล้วก็แรงสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์อะไรเงี้ยคือรอบเดินเบามันค่อนข้างสูงแล้วก็ตอนแรกผมคิดว่าเอ้ยรอบมันสูงผิดปกติไหมแต่จริงๆไม่ผิดปกตินะรอบเดินเบาของRevo กับLegender เนี่ยพอๆกัน แต่ว่ามันแค่สั่นสะเทือนมากกว่า แล้วก็พอขับออกไปเนี่ย ก็นั่นแหละ มันสั่นสะเทือนในของเรื่องของช่วงล่างนะ มันดูไม่มั่นใจ แล้วก็มีความรู้สึกกระด้างด้วยนะ ก็เลยขับออกไปเนี่ยไปเข้าปั๊มเลยเช็คลมยางอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่าลมยางมันอ่อน ก็ เอาเป็นว่า ยังไม่ประทับใจในเรื่องของช่วงล่างแล้วกันเนาะ แต่มันไม่ใช่ปัญหาของผม เพราะว่า เวลาที่ผมออกรถไปอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะ ผมก็จะต้องไปเซ็ตช่วงล่างในสไตล์ของผมอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนล้อ เปลี่ยนยางที่เป็นออฟโรด แล้วก็เซ็ตช่วงล่างให้มันเข้ากับเรา ซึ่งตรงนั้นนะครับ ถึงเราจะไม่ชอบแต่มันแก้ปัญหาได้ด้วยเงิน แล้วก็ด้วยความชอบของเราอยู่แล้ว จบในเรื่องของปัญหาไป ไม่ได้หนักหน่วงอะไรสำหรับผม มาถึงสิ่งที่ผมชอบแล้วกันเนาะ บอกอย่างนี้ว่าถ้าเกิด ผมจะออกเนี่ย ผมจะออกเป็นตัวเจ้า Revo Rocco นะ เพราะว่าตัวนี้ก็ ตกแต่งพิเศษเป็นตัวท็อปของRevo เนี่ยแหละ มีอะไรบ้างที่ผมชอบ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องน่าจะเป็นเรื่องของความนิ่งเนาะไม่มีปัญหาจุกจิกอะไรแล้ว เพราะเปิดตัวมา 2016 ถึง 2020 นี่ก็ 4 ปีแล้ว ปัญหาจุกจิกต่างๆเนี่ยน่าจะหมดไป ถ้าให้ไปไล่ของAll New Isuzu D-Max ของผมที่ใช้อยู่นะ โอ้ยอย่าเลย อีกข้อหนึ่ง น่าจะเป็นเรื่องของการตกแต่งครับ ชุดแต่งของเขาดู บึกบึนแล้วก็ลงตัวมากขึ้น ก็อุปกรณ์ตกแต่งที่ให้มาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ คิ้ว ก็ roll bar ตัวผ่อนแรงฝากระบะท้ายไฟ ที่กระบะ 3 จุดที่เปิดปิดได้ คืออันนั้นชอบหมดเลยครับ พวกเนี้ย มีความรู้สึกว่าให้มาค่อนข้างดี แล้วก็ออกแบบมาค่อนข้างดี อีกระบบหนึ่งที่ผมดูแล้วน่าใช้มากก็คือ ที่เป็นToyota Safety Sense นะครับ ส่วนตัวแล้วผมชอบไอ้ตัว Dynamic Radar Cruise Control อันนี้ต้องบอกว่าชอบส่วนตัวเลยเพราะว่าผมเป็นคนใช้ Cruise Control บ่อย พอเป็นระบบ Dynamic Radar Cruise Control เนี่ย มันเป็นระบบที่อัปเกรดจาก Cruise Control เดิมที่ผมเคยใช้อยู่อ่ะแล้วผมรู้ว่ามันมีข้อเสียยังไง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบ การจราจรที่รถเยอะใช่ป่ะ เราจะต้องกด cancel บ่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาเซตใหม่อ่ะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ค่อยสะดวกสบายสักเท่าไหร่ อันนี้ก็น่าใช้ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ชอบ คร่าวๆประมาณนี้ครับที่สิ่งที่ผมชอบ ถ้าเกิดผมจะออก Revo Rocco ตอนนี้ผมยังออกได้ไหม ผมขอแยกเป็น2กรณี คือถ้าผมจะใช้รถคันนี้ประมาณ 4 ปีถึง 6 ปีนะ เพื่อรอตัว Revo ที่เป็น model change คือเปลี่ยนใหม่หมดเลยเนี่ย อันเนี้ยผมก็ สามารถออกได้ แต่ถ้าเกิดผมคิดว่าผมจะใช้รถคันนี้ไปยาวๆเนี่ย ผมจะไม่เอา Revo ตัวนี้นะ อันนี้คือส่วนตัวนะ เพราะว่าผมเป็นคนที่อยากจะใช้รถโมเดลใหม่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมจะออกผมจะใช้แค่4ถึง5 ปีเพื่อรอ model change แต่สำหรับคนอื่นนะครับ ที่มีความรู้สึกว่าใช้รถยาวๆ 8 ปี 10 ปีถามว่าออกได้ไหม ผมก็ว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าก็ได้ความเป็นเจ้าตลาดเนาะคนเล่นเยอะของตกแต่งเนี่ยมากมายอ้อของตกแต่งเนี่ยเป็นอีกข้อหนึ่งนะครับ ที่ผมค่อนข้างอิจฉา เพราะว่า อีซูอ่ะ ออกมาปีนึงแล้วของแต่งน้อยมากนะครับ ในเรื่องของออฟโรดเนี่ย อาจจะว่าปริมาณรถมันน้อย แล้วก็พวกคน ที่ทำชุดแต่งเนี่ย เขาอาจจะคิดว่าตลาดกลุ่มเนี่ยเรามันเล็กไง ก็เลยไม่ค่อยทำออกมา แต่ถ้าเกิดเป็นตัว Revo เนี่ย โอ้โห ของแต่งเดินไปตรงไหนก็เจอครับ ก็นี่แหละครับ เป็นความรู้สึกของผมที่ได้มาทดลองขับเจ้า Revo เนาะจากคนใช้ D-Max จะเป็นความเห็นส่วนตัวจริงๆนะครับ หากใครมีความคิดเห็นอะไร ที่แตกต่างออกไปก็ลองพิมพ์มาคุยกันได้นะครับ คลิปนี้ก็ คงไว้เพียงเท่านี้ แล้วเดี๋ยวมีคลิปอะไรใหม่ๆ เรื่องราวใหม่ๆอะไรมาอัปเดต อาจจะไปทดลองขับคันรุ่นอื่นๆบ้างเนาะหรือว่า เวลามีข้อมูลข่าวสารอะไรเกี่ยวกับรถมาอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไว้ให้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ